สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเปิด AOD หรือว่า Always On Display หรือภาษาไทยเรียกว่าการแสดงผลข้อมูลเวลาเสมอ หรือว่าการแสดงเสมอนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ AOD เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับนาฬิกาทั่วไปเนี่ยเวลาเราจะดูเวลาตอนไหนนะครับเราแค่ไปมองที่หน้าปัดนาฬิกาเราก็จะเห็นว่าเวลาตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับหรือเราพลิกข้อมือมาก็ได้ให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนี่ยโดยทั่วไปนะครับมันจะใช้วิธีการตั้งค่าพื้นฐานโดยการพลิกข้อมือให้หน้าจอติดขึ้นมา ถ้าเราไม่พลิกข้อมือเราก็จะไม่เห็นเวลาหน้าจอ บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับเวลาเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นข้อมูลตลอดเวลาใช่ไหมครับเขาก็เลยจะต้องมาตั้งค่าเปิด AOD หรือว่า Always on Display หรือว่าให้การแสดงเวลาอยู่เสมอนั่นเองนะครับ วิธีการตั้งค่านะฮะให้เลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมาเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่ามุมบนซ้าย หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่าหน้าปัดนาฬิกาและหน้าหลักนะครับ ให้เลื่อนหาหน้าปัดนาฬิกาและหน้าหลักนะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นหัวข้อแสดงเสมอตรงนี้ให้เราติ๊กเปิด นะฮะเราจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าเมื่อเปิดใช้งานนะครับอายุการใช้งานแบตเตอรี่จะลดลงมากกว่าครึ่งนะครับ ถ้าเราโอเค เราก็กดตกลงได้เลยนะครับผมจะกดติ๊กถูกตกลง หลังจากนั้นให้เราเลือกหัวข้อคำว่าการแสดง AOD นะครับนี่ฮะให้เราเปิดตัวนี้คราวนี้คำถามต่อมานะครับทำไมในส่วนตัวนาฬิกาบางรุ่นของ HUAWEI เมื่อเราเปิด AOD มันจะมีรูปแบบหน้าปัดให้เลือก แต่ทำไมรุ่นนี้ไม่มีให้เลือก แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า AOD เราเป็นยังไงนะครับ AOD หรือว่า Always on Display การแสดงเวลาอยู่เสมอเนี่ยจะมีทุกหน้าปัดเลยนะครับ จะมีทุกหน้าปัดเลย เราไม่ต้องเลือกนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยว่า อย่างเช่นหน้าปัดเนี้ย AOD เป็นยังไงนะครับ วิธีการทดสอบก็คือผมจะเอามือปิดหน้าปัดไว้สักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นกดเปิดขึ้นมา นี่ฮะ รูปแบบ AOD เขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็แสดงแต่เวลาอย่างเดียวจะไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะพวกอัตราเต้นหัวใจการเผาผลาญแคลอรี่จะไม่มีนะครับ จะต้องแตะหน้าจอหรือพลิกข้อมืออีกครั้งหนึ่งให้เขาติดขึ้นมา เราถึงจะเห็นในส่วนของตัวข้อมูลนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าถ้าหน้าปัดอื่นตัว AOD จะเป็นยังไงผมยกตัวอย่างหน้าปัดนี้ละกันนะครับ หน้าปัดนี้ AOD เป็นยังไงลองดูกันครับ ปิดหน้าจอสักครู่หนึ่งเปิดขึ้นมาAOD เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แสดงมากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาจะแสดงเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะครับลองอีกสักหน้าปัดหนึ่งนะครับ ลองอีกสักหน้าปัดหนึ่งหน้าปัดนี้หน้าปัดนี้ ถ้าเป็น AOD จะเป็นยังไงปั๊บ เปิดขึ้นมานี่ครับ AOD เนี่ยเขาก็จะเป็นสีออกโทนดำก็จะเห็นแต่เวลานะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของหน้าปัดนี้ คราวนี้เราอยากจะรู้ได้ไงว่าหน้าปัดนาฬิกาที่เราเลือกนะครับ เป็นแบบไหนก่อนที่เราจะเลือกดาวน์โหลดติดตั้งมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่โทรศัพท์มือถือนะฮะขออนุญาตปลดล็อกก่อนนะครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือ ให้เราเข้าไปที่แอปสุขภาพ HUAWEI Health นะฮะหลังจากนั้นนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่หน้าหลักนี้ใช่ไหมครับ ให้เรามาที่อุปกรณ์ บางทีเนี่ยบางเครื่องมันจะมีหน้าปัดนาฬิกาอยู่ตรงนี้เลย ถ้าบางเครื่องไม่มีก็แตะเข้าไปที่อุปกรณ์ แล้วเลื่อนมาที่หน้าปัดนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลองไปที่ฟรีก็ได้นะครับ ไปที่ฟรีคราวนี้ผมอยากจะทดสอบว่าหน้าปัดนี้ AOD เป็นยังไงให้เราเลื่อนหน้าปัดจากซ้ายไปขวาอันนี้ก็จะแสดงตัวอย่างของ AOD หน้าปัดนาฬิกาให้เราดูว่าเป็นแบบไหนนะครับอ่ะลองอีกหน้าปัดหนึ่งหน้าปัดนี้ล่ะ AOD เป็นยังไงก็ปัดไปเห็นไหมฮะเขาก็จะเห็นตัวอย่างให้เราดูก่อนที่เราตัดสินใจดาวน์โหลดเราจะได้รู้ว่าหน้าปัดเป็นยังไงสวยไม่สวยเพียงใดนะครับก็ปัดจากซ้ายไปขวานะครับโทษทีปัดจากไปทางซ้ายมือนะฮะเราก็จะเห็นในส่วนของตัว AOD นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าหน้าปัดที่เราจะโหลดเนี่ย AOD สวยไหมนะครับนี่เนี่ยถ้าเราพอใจเราก็ทำการติดตั้ง ตกลงก็โหลดใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับตั้งค่าการเปิด AOD นะครับแล้วก็แนะนำวิธีการดูหน้าปัดกันด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าให้ผมแนะนำถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องเวลามากอะไรมากให้เลือกการตั้งค่าพลิกข้อมือแล้วจอติดดีกว่านะครับเพราะว่าการเปิด AOD จะทำให้แบตเตอรี่หมดไวตามข้อความที่เขาแจ้งเตือนก่อนที่เราจะเปิดนะครับมันจะทำให้เราต้องมาชาร์จแบตบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เราหงุดหงิดนั่นเองนะครับส่วนตัวผมก็ใช้แบบพลิกข้อมือแล้วก็ให้หน้าจอติดขึ้นมาเพื่อจะเซฟแบตเตอรี่ให้มาใช้งานได้ยาวนานนะครับไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆให้เสียเวลานั่นเองนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ